สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts ในคลิปนี้นะบีจะพาทุกคนนะคะมาถักเป็นตัวตกแต่งแบบนี้ ตัวเนี้ยเราสามารถทำเป็นกิฟต์ได้นะคะ ติดกิฟต์เป็นกิฟต์ Sailor Moon เนาะเป็นเซตคอลเลกชัน Sailor Moon แล้วกันนะคะ ตัวนี้บีทำใส่เป็นอัลบั้มไว้ให้นะ ติด playlist ไว้ให้เลย แล้วก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ตัวที่ใช้ถักตรงนี้นะ บีใช้เป็นไหมครันที่บ้านน้องฟลุกนะคะ เป็นไหมครันที่บ้านน้องฟลุก ตัวนี้ไหมครันที่นะ ส่วนร้านนะคะว่าหาซื้อได้จากตรงไหนบ้าง เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้อะไรนะ อะไรตกแต่งพวกนี้ ตา ตากับมุกซีกตรงนี้นะคะ บีสั่งซื้อจากร้านแมวเหมียวบ้านรักไหมตรงนี้เดี๋ยวก็แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน เม็ดเพชรเม็ดเล็กๆแบบนี้ บีใช้เป็นตัวนี้นะคะ หาซื้อจากร้าน ดี ไอ วาย นะ จะอยู่ในโซนพวกที่เป็นของตกแต่งโทรศัพท์นะคะ ที่เป็นแบบสติกเกอร์ตกแต่งโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ กิฟตัวกิฟนะคะ บีใช้อยู่ที่กิฟขนาดหกเซน พอถักออกมาสำเร็จรูปแล้วเนี่ย เขาจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนหรือว่า เจ็ดจุดห้า นะคะ อยู่ที่น้ำหนักมือเราด้วย เข็มที่ใช้คู่กัน บีใช้เป็นเบอร์ หนึ่งทับศูนย์ หรือว่า หนึ่งจุดแปด มิล บลัชออนนะคะใช้ในการตกแต่งหน้าตาเขาแบบนี้นะ ปัดกงปัดแก้มนะคะ กาว บีใช้เป็นกาวตัวนี้นะ ติดแน่นติดทนดีนะคะ สำหรับตัวเล็กๆนะ ชิ้นงานชิ้นเล็กๆแบบนี้ บีก็จะจะแนะนำให้ใช้เป็นตัวหลอดเล็กเอานะคะ แต่หลอดเล็กบีหมดแล้ว อาจจะใช้ได้ไม่กี่คลิปอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะ ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีทำแต่ละ part นะคะ บีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ระหว่างดูนะคะ ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะว่าคลิปแบบเป็นยังไงกันบ้าง ชอบตรงไหนติดขัดตรงไหนหรือว่าทำไม่ได้ตรงไหน แจ้งมาได้เลยนะ อ่ะ ในแต่ละ part บีก็จะแบ่งเป็นส่วนย่อยๆให้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อน ก่อนจะไปลงมือทำในแต่ละ part part แรกนะคะ อี พี แรก อี พี ที่หนึ่งนั้นบีจะพาไปถักเป็นส่วนของตัวกิฟต์พวกนี้เลย หลักๆก็จะเป็นกิฟต์นะคะ ในส่วนของ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง บี ก็จะพาไปถักในส่วนของใบหน้าของเขา เราจะได้แบ่งเป็น part ๆไปนะคะ อี พี ที่สามมากันด้วยคู่แรกเลย ถัก pattern เดียวกัน พวกผมพวกอะไรนะคะ อี พี ที่สี่มาคู่กันเหมือนกัน นี่ อี พี ที่ห้าฉายเดี่ยวนะคะ เป็นสีน้ำตาล อี พี ที่หกก็มาแบบเดี่ยวๆเลย อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ บีขอความร่วมมือทุกคนไม่นำแพทเทิร์นไปพิมพ์แจกจ่ายนะ หรือว่าไม่แอบนำไปขายนะคะ แต่ฝากแชร์คลิปแนะนำเพื่อนๆเข้ามาถักกันได้เลย อันนี้ไม่ห่วงนะคะ ถัก ถักเป็นอาชีพถักขายหรือว่าถักแจก อันนี้บีก็ไม่ห่วงในเรื่องส่วนของแพทเทิร์นนะ อืม แต่ขออย่างเดียวคือไม่นำแพทเทิร์นไปพิมพ์แจกจ่ายก็พอ ป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีทำกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะ ไปกันเลย